ตอนนี้นะคะกันก็เริ่มเข้าวัย 30 แล้ว ปัญหาที่เกิดขึ้นกับกันเนาะก็จะเป็นพวกแบบริ้วรอย แล้วก็แบบผิวหย่อนคล้อย คือยิ่งอายุมากขึ้นเพิ่มขึ้นอ่ะ ปัญหาพวกนี้ก็ยิ่งรักษาได้ยากขึ้น แต่ตอนนี้นะคะกันหมดกังวลไปเลย เพราะว่ากันเจอตัวหนึ่งนี้เดี๋ยวกันให้ดู ตัวนี้เลย นี่ Auswelllife Astaxanthin Complex นะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าเขานำเข้ามาจากประเทศอเมริกา และที่สำคัญนะคะ เขามีสารสกัดจากสาหร่ายสีแดง ซึ่งทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าสารสกัดจากสาหร่ายสีแดงอ่ะจะเทียบเท่ากับเบต้าแคโรทีน 40 เท่า สารสกัดจากเมล็ดองุ่นประมาณ 17 เท่าด้วยกัน ใครที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอย อยากชะลอวัย แล้วก็อยากจะเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายตัวเองต้องลองเลยนะคะ เดี๋ยวกันให้ดูเม็ดข้างในก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ คืออยากจะบอกว่าเม็ดก็ทานง่ายมากๆเลยนะคะ เป็นแคปซูลอย่างนี้ให้ดูก่อน แคปซูลอย่างนี้เนาะ แคปซูลอย่างนี้บอกเลยว่าทานง่ายมากๆ ที่สำคัญคือพกพาง่ายพกพาสะดวกด้วยค่ะ คือแบบนี่เอาไปทั้งกระปุกไปไหนก็ได้ แล้วบอกได้เลยนะคะ ตัวเนี้ยปลอดภัยแน่นอนสามารถรับประทานได้แบบต่อเนื่องเลย เพราะเขาอะจดอย.อย่างถูกต้องและที่สำคัญนะคะ ได้มาตรฐาน GMP Quality ซึ่งเป็นมาตรฐานจากทางยุโรปเนาะหลังจากที่กันได้ลองทานนะคะ บอกเลยว่าชอบมากๆ นอกจากที่จะได้ผิวดีแล้ว กันยังได้เรื่องสุขภาพอีกต่างหากนะคะ เรื่องแบบปัญหาเข่าข้ออะไรเงี้ยก็เริ่มจางหายไป ใครที่อยากจะหน้าเด็กลง 10 ปีก็ต้องลองเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวกันจะใส่ช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้นะคะ หน้าเด็กแล้วสุขภาพก็ต้องดีเนาะ ข้อขาข้อเข่าแล้วก็ปัญหาเรื่องภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันของร่างกายก็ต้องดูแลด้วยค่ะ นี่ตัวนี้ครบหมดทุกอย่างจ้า